นะคะ ท่านนายกคะไม่ทราบว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่เทศบาลนี้มีงานสืบสานประเพณีสงกรานต์อะไรบ้างคะ
ในช่วงเทศกาลปีนี้ของเทศบาลตำบลทองผาภูมินะครับ ปกติเนี่ย เราจะมีงานประเพณีสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ 13 14 15 นะฮะแต่ทีนี้ ของ ปีนี้นะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด ทางเทศบาลตำบลทองผาภูมิก็ได้มีการประชุมกันนะครับ ในการจัดงานประเพณีสงกรานต์ในปีนี้ว่าเราจะจัดงานอย่างไรนะครับที่ จัดแล้วเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีของท้องถิ่นไว้แต่ก็เป็นการป้องกันในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วย
ค่ะ
ก็หลังจากที่ได้มีการประชุมหารือกันกับชุมชนกับทางวัดเนี่ยนะครับในปีนี้ก็เราเลยมีความเห็นว่าเราควรจะปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับก็ให้งดการสาดน้ำแล้วก็ให้มีการ
ค่ะ
มาตรการเข้มในเรื่องของการ เว้นระยะอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็ทำให้เราคิดว่าถ้าเกิด เราจัดไปเนี่ยมันก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงนะครับที่อาจจะทำให้
ค่ะ
เชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยมาแพร่ระบาดได้ เราก็เลยมีความเห็นในที่ประชุมว่าในปีนี้นะครับเราจะจัดกิจกรรมแค่วันที่15วันเดียว
ค่ะ
โดยที่ เราจะ อัญเชิญ พระพุทธรูปทองคำนะครับ จากวัดท่าขนุนนะฮะ มา จัดเป็นขบวนแห่ ขึ้นรถ นะครับจากหน้าสำนักงานเทศบาลผ่านในพื้นที่ของตัวตลาดเทศบาลทองผาภูมิ เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ที่บ้านเนี่ย นะครับซึ่งไม่ได้ออกไปสรงน้ำพระที่ไหนไม่ได้ไปทำบุญที่ไหนในช่วงสงกรานต์เนื่องจาก เกรงว่า จะไปติดเชื้อโควิดมาเราก็เลยจะมีขบวนอันเนี้ยนะครับ พระพุทธรูปทองคำเนี่ยหลวงพ่อทองคำเนี่ย ให้ประชาชนเนี่ยได้สรงน้ำพระพุทธรูปนะครับที่ ใน รถขบวน สรงน้ำพระพุทธรูปตรงนี้นะครับซึ่งจะมีวันเดียวก็งานนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา เป็นต้นไปของวันที่ 15 เมษายนนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ขบวนแห่ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็มีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลแล้วก็มีตัวแทนของ ชุมชน หนึ่งก็อาจจะประมาณสัก 3-4 คนนะครับมารวมกันก็ตอนนี้เราสรุปแล้วก็คือไม่เกิน 60 คน
อืม
นะครับ ในขบวนที่เราจะเดิน รถ ส่งน้ำพระพุทธรูปเนี่ยไปที่วัดท่าขนุนเนี่ยก็ประมาณ 60 คนไม่เกินเพื่อเราเป็นการป้องกัน เชื้อไวรัสโควิดด้วยนะครับ แล้วก็รักษามาตรการตามกระทรวงสาธารณสุขด้วย